เออ เออ มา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 เฮ้ย เฮ้เนาะมาเร็ว มามามาสายป่านมา มาเร็ว มามามาเร็ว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  เนี่ย อืม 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 อะไรล่ะ ฮะ อะไร ฮะ ฮะ สายป่านเอ้ย สายป่านเอ้ยอืม อืม อืม อืมดูดูดู ดูเนื้อหนังมังสาเขา โอ้ยนู่นนู่นโอ้อุ้มได้เลย มามา มาเร็ว มามาสายป่านมา